สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะ เป็นประเด็นร้อนขึ้นมาเมื่อนักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะนงผณีมหาดไทยเคยให้สัมภาษณ์ผ่านรายการแฉทางช่อง GMM 25 ว่าถูกหลอกเงิน 20 ล้านบาทจากกรณี Forex 3D จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้เงินคืนอีกทั้งยังเคยถูกมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบแฟนคลับ2คนหลอกให้ไปลงทุนอีก จนสูญเงินไปอีกหลายล้านต่อมาพิมรี่พายแม่ค้าขายของออนไลน์ชื่อดังโพสต์คลิปวิดีโอพิมรี่พายเอมจะอย่าให้พวกมันเจอกันอีกเลย ทาง YouTube เมื่อวันที่ 8 กันยายน 65 ซึ่งเป็นคลิปตอนที่ไปตำส้มตำกับเพื่อนซีอย่างจ๊ะและเอม วิทวัฒน์ตอนหนึ่งพิมรี่พายแซวจะถึงเรื่องข่าวว่าจะโดนหลอก 20-30 ล้านโดนหลอกตลอดไป สภาพหน้ายังโง่อยู่เลยแต่คำตอบจากจ๊ะทิพย์ว่าเพราะตอบกลับพิมรี่พายไปว่าไม่ใช่ 20 ล้านจะ 60 ค่ะ2รอบค่ะ ถ้าไม่รวยจริงทำไม่ได้เพราะว่าโดนหลอกเงินสดจากนั้นทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความชื่อดังโพสต์ข้อความในเพจทนายคลายทุกข์ถึงประเด็นนี้ว่าสรรพากรน่าจะเข้าไปตรวจสอบว่าเงิน 60 ล้านบาทได้เสียภาษีหรือไม่อย่างไร ทุกวันนี้มีดารานักร้องแม่ค้าออนไลน์โชว์เงินโชว์ทองเยอะแยะมากมายเข้าไปตรวจสอบด้วยนะครับเผื่อจะได้เงินเอามาใช้จ่ายสำหรับประชาชนล่าสุดจ๊ะนงผณีมหาดไทยโพสต์เฟซบุ๊กสวนกลับทนายเดชาว่างงกับทนายสงสัยไม่ได้ตามชีวิตจะจริงก็บอกอยู่ทำงานใช้หนี้อยู่จ้าทำทุกวันเลยส่วนสรรพากรจ่ายทุกปีจ้าขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ